คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการต่อหรือการใช้งาน solid state relay นะครับ ตอนนี้คือผมมาเขียนโปรแกรมไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะให้จะสอนวิธีการต่อนะว่าต่อใช้งานอย่างไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมีสวิตช์มีสวิตช์ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะมีหลอด แอล อี ดี อยู่ สาม สาม หลอดนะครับ มีสวิตช์สามตัวมี แอล อี ดี สาม หลอดนะครับ เราจะต่อให้เป็น active active high นะครับ แล้วขาที่ใช้งานตอนนี้ผมเขียนโปรแกรมแล้วให้ขาที่ที่เป็นสวิตช์เนี่ยเป็นขา สอง สาม สี่ นะครับ เราก็จะต่อใช้งานเป็นขา สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ขา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ยเป็น output นะครับ ก็ผมจะเริ่มต่อใช้งานให้หลอด แอล อี ดี ติดก่อนนะครับ ถึงจะมาต่อกับเจ้า solid state relay ได้นะครับ ทีละขั้นตอนนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับจาก จากเจ้าบอร์ด เจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ ไฟ ห้า โวลต์แป๊บนึงครับ ตรงนี้ นะครับ สีขาวตัวนี้เป็น ห้า โวลต์ครับ ผมเอาสีขาวมาเลี้ยงไว้ที่ ตรงนี้นะครับ เป็นบวก ห้า โวลต์ แล้วก็ ground ground ให้เป็นสีดำเนี่ย ground ผมก็เอามาเลี้ยงไว้นะครับ มาเลี้ยงไว้ตรงนี้ นะครับ อ่า แล้วก็ โดยปกติแล้วนะครับ ในการต่อ ขา Input ขาสวิตช์เนี่ยนะครับ เขาจะเอาไฟ ห้า โวลต์นะครับ เอาไฟ ห้า โวลต์เนี่ย มาเลี้ยงไว้ที่ขา มาเลี้ยงไว้ที่ขาของสวิตช์นะครับ อันนี้ผมมาเลี้ยงไว้ที่ขาสวิตช์แล้วนะครับ ออกจากขาสวิตช์ไปต่อ R R ลงกาวนะครับ แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เราก็ใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ เอาไปต่อที่เลี้ยงไว้ที่ขาสวิตช์ นะครับ สองตัวแล้วนะครับ แล้วก็เอาไฟ ห้า โวลต์ มาเลี้ยงไว้ที่ขาสวิตช์ ขาสวิตช์ นะครับ เลี้ยงไว้ที่ขาสวิตช์เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปสั่งงานนะครับ เอาจาก ระหว่างขา R กับขา R กับขาสวิตช์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปสั่งงานเป็นขาสองนะครับ ผมก็จะมาดูขาสอง ขาศูนย์ หนึ่ง สอง ขาสอง แล้วก็ขาสาม ระหว่างสวิตช์ตัวที่สองนะครับ
มองไม่เห็น
ก็จะไปต่อขาที่สาม นะครับ แล้วก็ระหว่างสวิตช์ ไปต่อขาที่สี่นะครับ ตามโปรแกรมที่เราเขียนเลยนะครับ คือขาสอง สาม สี่เนี่ยนะครับ ให้เป็นสวิตช์นะครับ แล้วขา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ เป็น output นะครับ ผมก็เอาขา ตอนนี้ ตอนนี้หลอด แอล อี ดี ต้องจ่าย ground ให้กับเขานะครับ ผมก็จ้ำ กาวนะครับ กาวไปเข้าขา แอล อี ดี ก่อน นะครับ เสร็จแล้ว ขาสิบเอ็ดนะครับก็คือขาสิบเอ็ดจาก เดี๋ยวแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดก็จะมาเข้า เป็นสังเกตไฟจะติดก่อนเพราะให้เป็น แอค เราจะกดแล้วสวิตช์หลอดจะดับนะครับ กดหลอดจะดับ ถ้ากดปุ๊บจะขาขาสวิตช์ขานี้จะกลายเป็นขาขาขาศูนย์หรือขา low ทันทีนะครับถ้ากดสวิตช์เป็นขา low นะครับ แล้วก็ ขาสิบ ต่อยากนะครับ เช่นกันนะครับ กดจะเป็น low นะครับกดเป็น low นะครับ แล้วอีกขาหนึ่ง กด นะครับก็จะเป็น low นะครับนะครับ อ่าถ้าได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับคือความต้องการของผมคือผมจะใช้เจ้า solid state relay เนี่ย ไปสั่งหลอดไฟสามหลอดนี้ให้ติดนะครับเราจำลองว่าเป็นหลอดไฟฟ้ากระแสสลับละกันนะครับ การใช้งานก็คือ เราจะ เรารู้อยู่แล้วว่า solid state relay เนี่ยเราต้องจ่าย active low ให้กับมันมันถึงจะทำงานนะครับตามคลิปแรกที่ผมทำไปนะครับ ผมก็ในการใช้งาน solid state relay เนี่ยเราต้องเอาไฟเอาไฟไปเลี้ยงนะครับ ห้าโวลต์นะครับห้าโวลต์ เส้นนี้นะครับเราต้องไปเอาห้าโวลต์มาเลี้ยงเขาก่อนนะครับผมก็ห้าโวลต์จากจาก protoboard ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เอาห้าโวลต์ไปเลี้ยงนะครับแล้วก็เอาขา ground ground ก็เอาไปเลี้ยง ground อยู่ฝั่งนี้นะครับ นะครับแล้วก็เอาไปเลี้ยง ground ก็คือเส้นนี้ นะครับตอนนี้เลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ Solid State Relay มีไฟมีไฟห้าโวลต์มาเลี้ยงแล้วนะครับเสร็จแล้วเราจะใช้งานเนี่ยสมมติผมจะใช้งานตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามเอามาสั่งให้หลอดติดนะครับ ผมก็ต่อขาที่หนึ่ง นะครับขาที่หนึ่งนะครับแล้วก็ไปต่อให้หลอดต่อให้เป็นตรงนี้ให้ Active Low คือตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับถ้าเมื่อหลอดเมื่อไหร่หลอดดับหลอดดับ รีเลย์ตัวนี้จะทำงานทำงานทันทีเพราะว่าเราสั่งเป็นลบวิ่งเข้ามา ถ้าหลอดดับแสดงตรงนี้เป็นลบนะครับลบก็จะสั่งให้ให้ แอล อี ดี ตัวนี้ติด Solid State Relay ตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมีสามหลอด จะต่อยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเล็ก ขาที่สอง ผมก็จะมาต่อตรงนี้ นะครับ แล้วอีกขาสุดท้าย ก็จะไปต่อตรงหลอดเหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะครับกดรีเลย์ทำงานนะครับตัวที่หนึ่ง กดรีเลย์ตัวที่สองทำงานนะครับ กดรีเลย์ตัวที่สามทำงานนะครับ ตอนนี้ solid state relay ถูกสั่งงานโดยเจ้าบอร์ด controller เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการใช้งานเนี่ยเราจะเอาหน้าสัมผัสของเขาเนี่ยนะครับตอนนี้ผมจ่าย common ที่เป็นไฟไฟ ไฟเลี้ยงไปเรียบร้อยนะครับซูมมาใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเอา common สิบสองโวลต์มาเลี้ยงไว้หมดแล้วนะครับ แล้วเราจะเอา หน้าสัมผัสเมื่อรีเลย์ทำงานนะครับ ผมจะจ้ำสายลบของหลอดเข้าด้วยกันนะครับตรงนี้นะ นี่นะครับสายลบของหลอดเข้าด้วยกัน แล้วก็ไปจ้ำกับสายลบของ แบตเตอรี่นะครับ แล้วบวกนะครับแต่ละหลอด ก็จะมาเข้ารีเลย์นะครับ ก็ตัวนี้ผมก็จะต่อ ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ เดี๋ยว ตรงนี้ครับตัวที่หนึ่ง หลอดที่สองผมก็จะไปต่อรีเลย์ตัวที่สอง ต่อสวิตช์รีเลย์ตัวที่สองนะครับหรือหน้าสัมผัสนั่นเอง ตัวสุดท้ายนะครับหลอดสุดท้ายก็จะไปต่อรีเลย์ตัวสุดท้าย รีเลย์ตัวที่สามตัวนี้ ต้องขยายรูหน่อยนะครับ มันใหม่จัด เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พวกเรามาดูนะครับนี่หลอดไฟ นะครับหลอดไฟ เรียบร้อยเราจะเอาแบตเตอรี่นะครับไปใส่ นะครับหลอดที่หนึ่ง สอง สามก็จะติดนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ติด ก็ไม่ติดเลยอ๋อมันหลวมนะครับ น่าจะ หลวมหรือเปล่า ดูนะครับ ทำไมตรงนี้ติดเลยแป๊บนึงนะปึ๊บ สาม อ่านี่ครับ หลอดที่หนึ่งทำงาน สังเกตว่ารีเลย์เสียงดังแป๊กนะครับหลอดติดนะครับ หลอดที่สองนะครับ ทำงานรีเลย์ตัวที่สองก็จะทำงานนะครับ หลอดที่สามนะครับตอนนี้ครับ รีเลย์ทำงานนะครับสังเกตว่าข้อเน้นย้ำ solid state relay เนี่ยเขาจะใช้ active low หรือขาลบเนี่ยเข้าไปเลี้ยงเข้าไป control นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเพื่อที่จะไปประยุกต์การใช้ใบงานครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ